สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่งหัวสปริงเกอร์ที่เราใช้ในสวนพี่น้อง มีสี่แบบสี่สไตล์ให้เลือกกันเลยจ้าสำหรับใครที่หากำลังมองหาหัวสปริงเกอร์ไปใส่สวนอยู่พี่น้อง และมื้อนี้เราสิมารีวิวให้เบิ่งว่าแบบใดดีแบบใดบ่ดีพี่น้อง เอาจริงๆสี่หัวนี่ก็คือใช้ดีคือกันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราสิมารีวิวให้เบิ่งตามความชอบของเราเพราะว่าเราเป็นคนเปิด อ่า เริ่มต้นที่หัวแรกก็คือหัวสแตนเลสหัวนี้พี่น้อง ในส่วนเฮาสิเป็นหัวสแตนเลสเกือบทั้งเบิดเลยพี่น้องเฮามาเบิ่งว่ามันสิหมุนดีบ่เป็นหยังเฮาคือใช้การหมุนเพิ่นก็สิเป็นแบบลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นแบบอะปิดอะปิดพี่น้อง แฮงจ้าแฮงจนเสาหักเสาโยกพู้นละ รัศมีเพิ่นก็สิอยู่ไปประมาณข้างละเมตรประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ถามว่าใช้ดีบ่ดีจ้าแต่ว่าเราต้องใช้แบบระมัดระวังอย่าเฮ็ดให้ใบมันหงิกมันงอ อย่าเฮ็ดให้ใบมันบินพี่น้อง มันสิบ่หมุนเลยจ้าถ้ามันห่างนิดๆหน่อยๆน่ะ หรือว่ามีใยแมงมุมติดอิหยังก็แคะออกให้มันเบิดพี่น้อง มันก็สิดีตรงที่ว่าเพิ่นกระจายขึ้นสูงได้พี่น้อง มันสิบ่ได้โดนแค่ดิน มันสิโดนใบโดนยอดมันพร้อม อ่า ส่วนใบที่สองหัวที่สองก็คือหัวนี้พี่น้อง หัวเขียวๆนี่ล่ะจ้า หัวนี้ก็สิเป็นหัวแบบเหมือนหยดฝนนะพี่น้องนี่ เป็นแบบกระจายกระจายสวยๆพี่น้อง เป็นแบบสม่ำเสมอเนาะเบาๆรัศมีการกระจายท่อกันนะจ้ากับหัวแรกท่อกันเบิดเลยทั้งสี่หัว แต่ว่าเรามักแบบนี้มากกว่าเด้พี่น้อง เพราะว่ามันมันนุ่มนวลกว่านะ เสามันบ่โยกบ่ควนน้ำก็กระจายทั่ว เพียงแต่ว่ามันสิบ่กระจายสูงแค่นั้นเอง อ่า แล้วก็หัวที่สามก็คือหัวนี้พี่น้อง เป็นหัวพลาสติกก็คือกันเลยจ้ากับหัวสแตนเลสอันเมื่อกี้นี่นะอันเดียวกันเลยจ้าก็คือหลักการทำงานก็เหมือนกันค่ะ การกระจายมันก็อะปิดอะปิดคือกันเลยจ้า กระจายสูง อ่า กระจายไกลอยู่จ้าความแห้งก็แห้งค่ะ แห้งหลายอยู่ ซื้อแบบใดก็ได้ค่ะบ่ว่าสิเป็นสแตนเลสหรือพลาสติกคือกันเลยค่ะ การห่างการเพของมันก็คือกันค่ะ ใบบินใบหักก็บ่ได้ เพิ่นก็สิหยุดหมุนเลย ส่วนหัวสุดท้ายก็คือหัวนี้พี่น้อง หัวเขียวๆใหญ่ๆนี่ล่ะ เป็นหัวที่แบบว่าเราปลาบปลื้มมากเลย เพราะว่ามันแห้งพี่น้อง มันน้ำหยดใหญ่พร้อมเวลามันออกน่ะ แล้วมันก็สวยๆพี่น้อง เปิดไว้ก็แป๊บเดียวน้ำก็ท่วมนะพี่น้อง ถ้าถามเฮาเฮามักใบนี้เด้ที่สุดเลยเฮาให้เป็นอันดับหนึ่งเลยใบนี้ หัวนี้ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ใช้เฮาเฮาก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ถ้าถามให้เฮาเฮาซื้อเฮาซื้อใบนี้แหละ อ่าพี่น้องบัดนี้เราสิมาให้น้ำยางนาจ้า ด้วยสปริงเกอร์แบบสแตนเลสเมื่อกี้นี่ละพี่น้อง สาเหตุที่เราบ่มักสแตนเลสแบบนี้ญ้อนหยังพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราซ่อมนะมันกระเด็นเข้าตาเราพี่น้องมันกระจายสูง เวลาน้ำมันกระเด็นเข้าตามันแสบตาพี่น้อง นี่มันอะปิดอะปิดเห็นบ่ ต้นยางนาอยู่สามปีพี่น้องว่าสิเฮ็ดคลิปหลายเทื่อแล้วแต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยัง ปลูกไว้ซื่อๆ ปุ๋ยก็บ่ใส่พี่น้อง ไม้ยางนามันเป็นไม้ป่าแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่มีศัตรูเนาะ
อุ๊ย
ปลูกง่ายง่ายปลูกถิ้มไว้เลยนี่
ฉี่นอน
ศัตรูเพิ่นอย่างมากก็นี่ล่ะ
มันมีโตบ่
หนอน
โตมันไปแล้ว